สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะก็พาเข้าครัวทำอาหารเช้าแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่านะคะ คือตอนที่กลับเมืองไทยนะคะ จะเจอคำถามบ่อยๆเลยนะคะคำถามมากมาย เดี๋ยวจะมาเล่ากันในคลิปวิดีโอค่ะ ว่าเจอคำถามอะไรบ้างนะคะ แต่นี่ก็คือการทำอาหารเช้า ของคนตกงานค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปนะคะ และนี่ก็คือคำตอบนะคะ ทำกินเองบ้าง ออกไปซื้อข้างนอกบ้าง และอาหารเช้าก็มีหลายแบบ แล้วแต่ว่าใครจะทำอะไรนะคะ แล้วแต่ครอบครัว แล้วแต่ความสะดวกนะคะ มีที่ซื้อกินไหม มีค่ะ ออกไปซื้อข้างนอกได้ มีข้าวกินไหม มีค่ะ แล้วก็แพงไหม แพงค่ะ ถ้าเราจะเปรียบเทียบกับค่าเงินของต่างประเทศที่เราอยู่นะคะ กับประเทศไทยของเรา ถ้าจะคิดมากก็คงไม่ได้กินละค่ะ มาอยู่บ้านเขาก็ต้องใช้เรทเงินของบ้านเขานะคะ อะไรที่เราพอทำกินได้ เราก็ทำกินนะคะ ถ้าจะเป็นอาหารฝรั่งหรืออาหารต่างประเทศ ที่เราทำไม่ได้ เราก็ออกไปกินข้างนอกดีกว่านะคะ ได้รสชาติที่อร่อยด้วย หรืออะไรที่เราทำกินเองได้ เราก็ทำนะคะ ที่ซื้อมีไหม ที่ซื้อมี แต่ก็ต้องไปซื้อมาเก็บไว้ทีละเยอะๆนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เดินออกไปแล้วหาซื้ออาหารของกินผลไม้ ตามรถเข็นตามร้านอะไรต่างๆ เหมือนที่เมืองไทยของเรานะคะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นเมืองฝรั่งอย่างเดียว เมืองแขกเมืองอะไรก็ตามแต่นะคะ แล้วแต่สภาพของแต่ละประเทศนั้นๆนะคะ ฝรั่งกินข้าวเป็นไหม กินเป็นนะคะ ฝรั่งกินอาหารทั้งอาหารไทย ทั้งอาหารอีสานนะคะ เพียงแต่ว่าก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่าฝรั่งบ้านไหน หรือว่าสามีของบ้านไหน กินอาหารของที่เราทำได้ขนาดไหนนะคะ การทำอาหารวันนี้ก็จะเป็นแซนด์วิชนะคะ เป็น breakfast sandwich นะคะ ก็เครื่องปรุงง่ายๆ คือพริกไทยกับเกลือแค่นั้นเอง 2 อย่าง แล้วก็ไข่ดาวก็เหมือนไข่ดาวบ้านเราแหละค่ะ ทำง่ายๆ เพียงแต่ว่าก็ไม่ได้ใส่น้ำมัน ใส่แค่เป็นเนยนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศ ใส่หอมหัวใหญ่นิดนึงนะคะ แค่นี้ก็กินอยู่ท้องแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ชีสเยอะๆ เยิ้มๆ มันก็อร่อยแล้วนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ทำง่ายๆ วันไหนอยากออกไปกินข้างนอกก็ไป วันไหนไม่อยากออกไปก็ไม่ไปนะคะ จะกินซีเรียล กินกาแฟ กินผลไม้ หรือว่าเป็นขนมปังปิ้งทาแยมอย่างเงี้ย ได้หมดนะคะ แล้วแต่ใครสะดวกแบบไหนนะคะ อาหารเช้าของแต่ละบ้านก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ สิ่งที่ทำแต่ละครั้งก็ไม่ได้เหมือนกัน ก็แล้วแต่ใครสะดวกทำแบบไหนนะคะ แบบนี้แหละค่ะ คือคำถามนะคะ คำถามที่ได้มาคือ เวลาที่เรากลับเมืองไทยนะคะ เพราะว่าเราอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะ คำถามที่เจอก็คือคำถามจากคนเฒ่าคนแก่ข้างบ้าน ด้วยความที่เขาไม่ได้เจออะไรที่ทำให้เขารู้บางครั้งนะคะ หรือว่าเขาอาจจะถามเราด้วยความห่วงใย ด้วยความที่เขาอยากรู้ว่าประเทศที่เราอยู่เป็นแบบไหน อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าจะดูจากทีวี ดูจากในหนัง มันก็มีส่วน แต่มันไม่ใช่ชีวิตจริงๆของแต่ละคน และก็ชีวิตจริงๆของแต่ละคนก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่ที่ว่าสภาวะครอบครัวความเป็นอยู่ แล้วก็หน้าที่การงานนะคะ สำหรับเรื่องการทำอาหารเช้าหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ก็ทุกคนที่อยู่ต่างประเทศก็น่าจะเข้าใจดี แต่ว่าคนที่ไม่ได้สัมผัสชีวิตจริงๆของคนที่อยู่ต่างประเทศจริงๆ ก็อาจจะคิดว่ามันเหมือนในหนังฮอลลีวูดหรือเปล่า มันเป็นแบบนั้นไหม จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ มีกินแบบนี้ก็ดีแล้ว ดีกว่าที่ไม่มีบ้าน ไม่มีอะไรนะคะ ที่ที่ไม่มีบ้านนะคะ เยอะแยะนะคะ แล้วก็เวลาที่เรากลับบ้านที่เมืองไทย คำถามเยอะแยะนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกเล่าสู่กันฟังในคลิปวิดีโอต่อไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็เป็นการทำอาหารง่ายๆของบ้านเรานะคะ breakfast sandwich นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอ แล้วก็ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการรับชม แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ดูคลิปแล้วก็อาจจะเอาไปทำมีไอเดียในการทำก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่เยอะๆเลยนะคะ ใครมีไอเดียเยอะกว่านี้ก็ทำไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ